สวัสดีครับ เช้าวันอังคารที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ ยามเช้านะครับ ย่านงามวงวานนะครับ มาร่วมนิมนต์พระใส่บาตรกันครับ ครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ แล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับ ก็เตรียมของไว้ 5 ชุดนะครับ จะร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกันได้นะครับ สาธุครับพี่จ๋าเตรียมมากี่ชุดวันนี้
8
8 ชุด 7 ชุด โอเคครับนะครับเดี๋ยวมารับพรพระยามเช้ากันครับ เชิญเลยครับ มาพี่ จ๋าเชิญเลยครับ ข้างหน้าเลยครับ มันครับ
กายเสเทธานังลาปันโสเทภะกยันสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภคังวุฒิจยสวะสัตวะสาจะอายุจะเทวสิทธิภวันตุเต
สาธุครับ ครับ
สาธุเจ้าค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยครับลุงพี่สาด้วยครับ
สาธุ ค่ะ
คิดถึงคนบนฟ้า <laughs> มีลุงด้วยวันนี้ ลุงกินน้ำด้วยนะครับ มนครับ นิมนต์ครับ ครับ ครับ ครับ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
สาธุครับ
สาธุสาธุเจ้าค่ะ
อนุโมทนาบุญครับ ครับ
อันนี้รูปแรกมาครับ
รูปสองครับ <laughs> ชุ่มฉ่ำครับหลวงพี่
วันนี้มาสายกว่า
มาสายกว่า
ใช่
<laughs>
วันนี้มาสายกว่า
สวัสดีครับ ลุงกินน้ำไม่ชัด
ถ่ายก่อนเลย
มันครับ
โอเค
ครับ ครับ ครับครับนิมนต์ครับ ครับ มันครับ มันครับ
โอเคอ่ะ
สาธุ สาธุสาธุ
มา
แล้วรับพรเนาะ สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ครับ ครับ นี่แหละซึบ นี่มันครับ ครับครับ ครับเดี๋ยวนะน้องเนมแป๊บ ครับ ครับ ครับเชิญครับลุงข้างหน้าครับ ครับ ครับ
อภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลั
สาธุครับ
ง เจริญพร
ครับ
เจ้าค่ะ
อนุโมทนาบุญพี่อ้อยลุงด้วยครับพี่สาด้วยครับ ส่งพระ
สาธุ สาธุ อายุรับพรนะ อาภิวาทนาสีเลสะเนจังวุธา อาจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ สาธุค่ะ
ส่งพระนะครับส่งพระเพียงเท่านี้นะครับไปกรวดน้ำกันตรงนู้นครับไปครับ อิทัง เมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยตโยขอส่วนบุญที่เจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทิน หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้สาธุสาธุสาธุ วันอังคารสีชมพูอารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน 16 กันยายน 2568 นะครับ เตรียมตัวไปทำงานนะฝนยังตกปล่อยๆอยู่นะ ผมดื้อซะด้วยนะฮะ สวัสดีครับ เช้าวันอังคารที่ 16 กันยายน 2568 นะครับวันนี้ชุ่มฉ่ำเล็กน้อยนะครับ รุ้งหายไปแล้วนะครับถ่ายแวบๆเองลุกกินน้ำนะฮะเพราะว่า ฟ้ามันปิดไม่พอไม่มีแสงกระทบรุ้งก็จะหายไปแต่ถ้าฟ้าสว่างรุ้งก็จะมีด้านทิศตรงข้ามกับแสงเสมอนะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอนะครับเดี๋ยวจะท้ายคลิปนี้ให้ดูนะกันนะครับหรือย้อนกลับไปดู Facebook ก่อนหน้าก็ได้นะครับก็วันนี้ชุ่มฉ่ำเล็กน้อยนะครับก็อนุโมทนาบุญกับลุงสมพงษ์นะฮะพี่อ้อยนะครับแล้วก็พี่สาด้วยนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะฮะที่ร่วมกันทำบุญเช้านี้นะครับนะฮะผมก็ปั่นจักรยานไปทำงานเหมือนเคยนะครับเพราะว่าฝนมันตกปรอยๆแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะฮะแต่ว่าก็เป็นห่วงคนทางแจ้งวัฒนะนะครับและหลายๆที่นะครับเพราะว่าค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมไหมนะฮะแต่เช้านี้งามวงวานยังโล่งอยู่นะครับโอเคครับนะฮะผมก็เหมือนเดิมครับนะดื้อครับดื้อ <laughs> ปั่นจักรยานไปทำงานเหมือนเคยนะครับวันนี้หวยออกด้วยเนอะซื้อเลขอะไรกันบ้างนะครับ นี่จำได้ไหม B022 งวดที่แล้วเต็มๆเลยเนอะแล้ววันนี้ซ้ำไหมซ้ำไหมซ้ำไหม อย่าเล่นกับระบบนะ <laughs> โอเคนะฮะก็ ไม่ใช้น้ำมันไม่ต้องชักไฟน้ำแรงล้วนๆครับก่อนไปก็เช็คความพร้อมนะครับลมยางนี่เบรกนี่ไปทำงานแล้วครับมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับอย่าลืมแบ่งเวลาออกกำลังกายและทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับฝนเริ่มหยุดตกแล้วนะครับผมก็ขอตัวปั่นจักรยานไปทำงานเหมือนเคยนะครับไม่ใช้น้ำมันไม่ต้องชาร์จไฟน้ำแรงล้วนๆสุดหล่อสายแว้นปั่นให้โลกจำและนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าระหว่างทางปั่นจักรยานมาทำงานครับย่านประชาชื่นนะครับ ปั่นปลอดภัยครับพี่ <laughs> ข้ามถนนครับ เจอรปภที่ใส่บาตรนะเขาบอกมาเปลี่ยนกะนี่ช้ามาก คนที่รออยู่นี่ว้าวุ่นเลยกลัวคนไม่มานะบอกใส่น้ำท่วม แล้วน้ำก็ท่วมจริงๆด้วยครับท่วมขังในทุกช่วงนะถนนสามัคคีนะแจ้งวัฒนะเป็นไงบ้างไม่รู้นะมาดูน้ำกันดีกว่าอัปเดตน้ำกันนะฮะนี่คลองสวยครับจุดที่จะทำให้แจ้งวัฒนะท่วมไม่ท่วมมันอยู่ตรงนี้ครับ ระดับน้ำเป็นไงมาดูค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขึ้นมาเยอะนะฮะ ปกติมันแห้งกว่านี้เยอะนะครับนี่ นะฮะยังเหลืออีกเยอะครับกว่าจะขอบถนนนะถ้าขอบถนนนี่งามวงวานก็ท่วมนะครับ แต่ตอนนี้เยอะนะครับติ่มนะครับไปต่อ คนสวยครับน้ำส้มไหมครับ นี่ คั้นสดๆนะครับเจดามาเองครับเบอร์โทรหายนะเจดา เดี๋ยวลูกค้าสั่งไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> รักเจดานะครับย้ายที่มาขายบริเวณหน้าร้านข้าวมันไก่นะครับเลยจากจุดเดิมมา50 เมตรนะครับแจ้งเพื่อทราบนะครับว่าตรงนู้นโดนเทศกิจจับครับ นะเลยขยับมานิดนึง จุดเดิมก็คือตรงนั้นตรงสีฟ้าตรงนั้นที่เจดาจอดนะครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ยตรงนั้นนี่นะจากจุดเดิมนะสีฟ้านี้ย้ายมาตรงนี้นะจ๊ะ มาซื้อกันได้นะครับเจดานะครับ รักแถบครับเจดา คนสวยครับ คนสวยคนนั้นแหละ นั่นแหละ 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 ยิ้มหวานๆ น้ำส้มไหมครับใส่ใจล้วนๆนะครับ ไม่มีไซยาไนด์นะครับ ร้อนเหงื่อท่วมเลยครับ น้ำท่วมขังที่เป็นช่วงๆ แฟนหลินหุ้ยนะครับ ไปทำงานต่อครับ อีกกิโลกว่าๆ ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ การประปานครหลวงครับ 58 ปีนะครับ ประปาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามีงานทอดกฐินและผ้าป่าสามัคคีวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ ยังอยู่กับผมใช่ไหมครับ ผมป้อมมัดผลนะครับ รับงานเอ็นนะครับ ปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับ เปิดหน้าประตูจ๋านี่ระบบรีโมท <laughs> ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แล้วทำไมป้อมไม่ใส่หมวกอ่ะ อ๋อ ซื้อน้ำส้มเมื่อกี้นี้ ก็เลยชิวๆมา เล็กๆน้อยๆนะ ปลอดภัยปลอดภัยไม่มีรถจ้ะ ทีมงาน <laughs> คนสวยครับ คนสวยคนนั้นมาแล้ว ทักทายคนสวยดีกว่า งานแล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คนสวยครับ น้ำส้มไหมครับ ใส่ใจล้วนๆ ไม่มีไซยาไนด์ การประปานครหลวง ประปาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี เห็นคนสวยแล้วสดชื่น สดชื่นจริงๆนะครับ ของเพื่อนทั้งหลายนะฮะ ทำงาน ทำงาน ไปทำงานกันครับ